ຜູ້ສາວຜົ້ງສາລີນັ້ນມີແຕ່ຜູ້ງາມ ເວົ້າເລື່ອງນ້ຳໃຈບໍ່ຢາກຈະບັນຍາຍ ພວກອ້າຍຢູ່ ມ.7 ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜ ທັກມາໄດ້ເລີຍໃຜທີ່ຢາກເປັນຄູ່ໃຈ
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา รีแอคชั่นเพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา รีแอคชั่นในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงสาวผงสาลีค่ะ ก็ร้องโดยน้อง Thirst นะคะ SPR นะคะ ก็เป็นเพลงใหม่เลยนะคะ เพิ่งปล่อยมาค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้อง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องของน้องเลยนั่นเองค่ะ ก็คือช่อง Search SPR ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ รีแอคชั่นเพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ วิวบรรยากาศสวยๆเลย อุ้ยน้องน่ารักมากค่ะ ถักเปียด้วยเนาะ ใส่รีเทนเนอร์ด้วยค่ะ หมอกจางๆค่ะ
ผู้สาวผงสาลีนั้นีมีแต่ผู้งาม
ผู้สาวผงสาล นั้นมีแต่ผู้งามค่ะ
เว้าเรื่องน้ำใจบ่อยากจะบรรยาย
เสียงดีมากๆเลยค่ะ
พวกอ้ายอยู่ม.7 ยังบ่ทันมีไผ ทักมาได้เลยไผที่อยากเป็นคู่ใจ ผู้สาวผงสาลีนั้นมีแต่ผู้งาม เว้าเรื่องน้ำใจบ่อยากจะบรรยาย พวกอายุม.7 ยังบ่ทันมีไผ ทักมาได้เลยไผที่อยากเป็นคู่ใจ โอ้โอ้ โอ้ละน้องคนงามเอ่ยเจ้านั้นโคตรน่าฮักเลยเจ้าอย่าเห็นเป็นเมินเสยเพราะว่าข้อยยังบ่เคย
โคตรน่ารักเลย
ต้องการใจข้อยให้เลย ตอบแชทไว้ก็เฮาเอ่ยขอแค่เจ้าส่งเบอร์มาอ้ายนี่ก็พร้อมจะเป็นเค
ผู้สาวผงสาลีนั้นมีแต่ผู้งาม
ย
เว้าเรื่องน้ำใจบ่อยากจะบรรยาย พวกอ้ายอยู่ ม.7 ยังบ่ทันมีไผ
ທັກມາໄດ້ເລີຍ ໃຜທີ່ຢາກເປັນຄູ່ໃຈ ຜູ້ສາວຜົ້ງສາລີນັ້ນມີແຕ່ຜູ້ງາມ ເວົ້າເລື່ອງນ້ຳໃຈບໍ່ຢາກຈະບັນຍາຍ ພວກອ້າຍຢູ່ ມ.7 ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜ ທັກມາໄດ້ເລີຍ ໃຜທີ່ຢາກເປັນຄູ່ໃຈ ຜູ້ສາວຜົ້ງສາລີນັ້ນມີແຕ່ຜູ້ງາມ ເວົ້າເລື່ອງນ້ຳໃຈບໍ່ຢາກຈະບັນຍາຍ ພວກອ້າຍຢູ່ ມ.7 ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜ ທັກມາໄດ້ເລີຍ ໃຜທີ່ຢາກເປັນຄູ່ໃຈ ລະເອີງເ ອີຍ แม่นางบางอ่อนเจ้าคืองามแท้นอ
น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่นางบังออน งามแท้นอ
ผู้ใดมาเห็นก็ต้องหลงไหลใจ ละลายทันใดที่ได้เห็นเจ้าเฝ้าเบิ่งเจ้าผู้เดียวและบ่เกี่ยวไผ ถึงคอยจะขี้ร้ายอย่าลืมว่าคอยเป็นคนดี อย่าไปหักเขาหลายให้แบ่งใจมาทางพี่คอยยอมให้เจ้าตัวอย่างน้อยก็มีความสุขดี ให้บัตรตัวเจ้าเลยให้เจ้าไปกดเงินใส่ฟรี
โอละนอน้องอีหล่าคำแพง เห็นเจ้าแล้วหัวใจค่อยเต้นแฮงงามปานนี้บ่ให้ไผมาแซงขนาดค่อยเห็นเจ้าใจค่อยยังเราแวงจะนั่งสินอนหรือตอนสิลุกในยามตอนเช้าค่อยกะสิโทรปลุกไม่ใจค่อยได้ค่อยบ่ได้บุกลุกมันเจ้าสินอนก็ฮักเด้อจุบจุบอย่าไปมีไผตราบใดยังมีค่อย เจ้าสิเอาอย่างแหวนเพชรหรือว่าสร้อย มาฮักกับอ้ายอ้ายสิพากินก้อยบ่มีดอกเงินมีแค่ใจดวงน้อยอันเรื่องเขาลือบอกเลยอย่าไปคิด จะมีแค่ฮักเดียวและฮักสุจริตคันได้เจ้ามาบอกเลยว่าโคตรฟิตพออ้ายสิฮักเจ้าแล้วเอาเป็นคู่ชีวิต Sir.
ยิ้มน่ารักมากๆเลยค่ะนี่นะคะ ก็หลงรักกันเนาะอยากได้มาเป็นคู่ชีวิตเลยนี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงสาวผงสาลีค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะเพลงนี้บอกเลยว่าเพราะมากๆเลยค่ะน้องเซิร์สนะคะเขาก็ทั้งร้องทั้งแรปนะคะได้ดีมากๆเลยค่ะเสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะเพลงนี้เขาก็จะบรรยายถึงสาวผงสาลีนั้นมีแต่ผู้งามค่ะแล้วก็จะมีแต่น้ำใจดีน้ำใจงามค่ะสวยทั้งรูปสวยทั้งจิตใจเลยค่ะเพลงนี้นะคะเขาก็ แอบหึงแอบห่วงเนาะไม่อยากให้ใครมาเข้าใกล้ไม่อยากให้ใครมาจีบค่ะก็เพราะเจ้าเนี่ยน่ารักแล้วก็สวยด้วยนะคะสาวลาวเนี่ยเขาก็สวยเขาก็น่ารักจริงๆเลยนะคะและน้องใน MV เนี่ยนะคะเขาก็ยิ้มน่ารักมากๆเลยค่ะใส่รีเทนเนอร์ด้วยนะคะนี่เมย์ก็นึกถึงตอนที่เมย์จัดฟันแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์ด้วยค่ะก็หลายสิบปีมาแล้วเนาะนี่นะคะก็เป็น เพลงที่เขาบรรยายถึงสาวผงสาลีนะคะ แล้วก็ไปหลงรักเนาะ และอ้ายเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่รวยเนาะ แต่อยากได้อะไรก็จะหามาให้ ถ้าเกิดว่าได้เป็นคู่ชีวิตเนี่ยก็จะรักเดียวใจเดียวค่ะ ถ้าพูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ถ่ายบนภูเขาวิวสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีหมอกลงตอนเช้าจางๆ แบบอากาศน่าจะชิลๆเย็นๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยแบบมีเมฆสวยงามมากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นบนดอยที่ไหนสักที่เนาะ คิดถึงเชียงใหม่เลยค่ะ เหมือนกับเราหยุดพักตอนขึ้นดอยเนาะ แล้วจะเห็นวิวแบบนี้นะคะ เห็นวิวแบบสวยงาม แล้วก็มีบันไดขึ้นไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเพลงของลาวเนี่ยนะคะ ก็จะฟังสบายฟังเพลินๆค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงลาวนะคะ โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้ก็เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังๆปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเซิร์ชนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องที่ปล่อยมาก็จะเป็นช่องของน้องเลยค่ะ ก็คือช่อง SERTH SPR ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไป เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์รีแอคชั่นเพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์รีแอคชั่นให้ได้เมย์ก็จะทยอยรีแอคชั่นให้ค่ะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บ๊ายบาย โชคดี
ຜູ້ສາວຜົ້ງສາລີນັ້ນມີແຕ່ຜູ້ງາມ ເວົ້າເລື່ອງນ້ຳໃຈບໍ່ຢາກຈະບັນຍາຍ ພວກອ້າຍຢູ່ ມ.7 ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜ ທັກມາໄດ້ເລີຍ ໃຜທີ່ຢາກເປັນຄູ່ໃຈ ຜູ້ສາວຜົ້ງສາລີນັ້ນມີແຕ່ຜູ້ງາມ.